ขนม
อ่า
ค่ะค่ะ ไม่ไม่เป็นไรตังค์ไม่ต้องเอา
ไม่ต้องเอาต่อ
อืม
ไม่เอา ลุงกินขนมนะ
ไม่เอาไม่เอาลุงไม่เอา ไม่เอาลุงไม่เอา ขับรถไปซื้อ เค เอฟ ซี กัน
อ่า
หลานก็ชี้ในพื้นว่าเออในกระเป๋า
ที่ไหนฮะ
หน้าสาไทยอะค่ะ
ชาติไทยครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งความคือ
อะไร
ค่ะก็
มันมีใบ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 ขับขี่ครับ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าอ่าถ้าเจอก็ลงไปเก็บ หลานก็เก็บขึ้นมา
อืม
โอ้สุดยอดเลยครับ
ให้ คือตั้งใจตั้งใจคืน
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บมาเดี๋ยวคนอื่นเก็บไปอาจจะไม่ได้คืน
อืม
ก็เลยเอามาคืนให้
เป็นคุณลุงนะ
แล้วไปหาบ้านแล้วนะ
ครับ
อ๋อแบบว่า
ไปหาที่บ้านแล้วหาไม่เจอก็เลยมาโรงพัก
อืม คือ
อ๋อ
ตำรวจเก่งมากเลยตำรวจเก่งมากตำรวจหาจนเจอเลยว่าบ้านอยู่ที่ไหนมารับคืน
เมื่อ สุดยอดเลยครับ คือ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคย
อ่า
เคยเคยพบกระเป๋าใช่ไหมแล้วผมพาไปคืนเขาบุสุดท้ายมันก็มาคืนเรานะแปลกเป็นเรื่องที่แปลกไหม
อ่า อืม อ่า
เออ
วันนี้เราไปทำหายที่ไหนครับ
ที่หน้าสาไทยครับ
สาไทยแล้ว
ไปไปส่งหลานเมื่อเช้า
ตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าครับ
เมื่อเช้าใช่ไหม
เช้า
ครับ
เช้าสักแปดโมงได้ค่ะ
อ่า ในในกระเป๋ามีอะไรบ้างครับ
ก็มีใบใบขับขี่ตลอดชีพกับบัตรประชาชนครับมีเงิน
มี
อ่า
อยู่ประมาณพันนิดๆครับไม่ถึงพันแล้วครับประมาณนี้เกือบเกือบพันเลยนะ
อ่า ก็ครบหมดเลยนะ
อืม
ก็หมดครับ
ไม่มีอะไรหาย
ไม่ได้หายครับ
อืม
คืนหมดเลยไม่เอาหรอกเพราะตั้งใจ
อืมหมดเลยรู้สึกยังไงบ้างครับกับเด็กที่
ครับ
ที่เด็กเห็นแล้วก็มา
อืม
บอกผู้ใหญ่แบบนี้
บอกว่าอ่าขอขอบคุณน้องมากเลยครับโอ้สุดยอดครับนะ
อ่า
นะในสังคมนี้ยังโอ้หายากครับนะ
เด็กเด็กเด็กคนนี้มันตา
อืม
อืม
ไวอะมันเห็นอะไรมันจะ
อ่
โอ้ครับ
ชี้มันจะบอกไง
า
คือผมก็ไม่ได้หวังเงินคืนนะนะก็หวังเอกสารครับก็ต้องทำใหม่ครับ
ครับ อ่า
นะ
ทำมายุ่งยากอยู่
อืม
ครับเนี่ยแล้วตำรวจก็ขอบคุณมากครับรวดเร็วเรื่องมากเลยที่ว่าให้
เหมือนกัน อ่า
ตำรวจตำรวจตำรวจเก่งอะตำรวจตามเจอ
เบอร์โทร อืมขอชื่นชมขอขอบคุณตำรวจ
เออ
ภูธรอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับโอ้ที่บริการประทับใจเลยครับนะ
อืม อืม